สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายดวงสิมาหมกหยวกใส่หมูจ้า หยวกกล้วย
ตัดมาจากต้น
หยวกกล้วยตานีแม่นบ่
แม่
จ้าหยวกกล้วยตานี
ตัดมาจากต้น
ยายสำกับพี่สาวไปตัดมาให้จ้า อันนี้น้ำใส่เกลือจ้า น้ำใส่เกลือแล้วก็สิมาหั่นหยวกกล้วยแช่น้ำเกลือจ้า นี่เฮาหั่นแล้วแล้วจ้าบัดนี้หยวก หั่นแล้วแล้วขาวงามบัดนี้เฮาสิมาดึงใยมันออกจ้า ดึงใยมันออก มันมีใยอยู่นี่จ้า เอามือดึงใยออก เอาใยออกซะก่อน ใยมัน ซาวใยมันออกหมด ซาวไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิหมดจ้ะ จ้าวันนี้เราสิมาปรุงขั่วหมูจ้ะ ขั่วหมูใส่เครื่องที่เราตำใส่ปลาร้า ตำตะไคร้ใส่หอมแดงใส่พริกสด แล้วก็ใส่ปลาร้านี่จ้ะ ใส่ปลาร้า
ใส่เครื่อง ทุกอย่างตะไคร้พริก
ปรุงเราสิปรุงซะก็ค่อยสิไปหมกจ้ะ เอา
ขั่วแซ่บๆนัวๆ
ชูรสใส่ <laughs> หยวกนี่เฮาเอาหยวกกล้วยตานีจ้ะ มันสิใส่ได้สองอย่างกล้วยตานีกับกล้วยน้ำว้า แต่ว่าเฮามีกล้วยตานีหลายอยู่สวนจ้ะ ใบมันเฮาก็สิเอามาห่อหมู ใส่เกลือจักหน่อยละสิ ใส่เกลือด้วยนะ เค็มบ่ได้เด้อหมกหยวก กินบ่ได้เลยเด้ถ้าเค็ม ถ้าเค็มนี่กินบ่ได้เลย ส่วนหมูซะก่อน ใส่หมูสามชั้นจ้ะ หมูสามชั้นถึงจะอร่อย เอาลงมาเอาหยวกลงมาเลย คนใส่กัน เทบึบลงหมด ยุบมัน เท โอ้ยหม้อใหญ่แฮงพี่น้อง หม้อใหญ่แฮงเลย คนให้ทุกอย่างเข้ากันเราค่อยสิเอาไปหมกจ้า จ้าบัดนี้ปรุงได้รสแล้วจ้าสิใส่ใบ ผักอีตูกับอันหอมแดงจ้า อีตูกับหอมแดง จ้า แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยถ้าจะเอาไปหมกกันจ้าบัดนี้ ซูมเข้ามา จ้าจะเอาไปหมกบัดนี้จ้าเสร็จแล้วไปหมกก่อน ปรุงรสได้
ตอนนี้กำลังทำการหมก ห่อหมกหยวก
หมกหยวกหมก
ใส่หมูสามชั้น
หมกหยวกหมกหยวกใส่หมูสามชั้นจ้า มาเด้อ FC เอ้ยมาเอาหมกหยวกไปกินแลง ผู้ใดอยู่ไกล
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอาหมกหยวกเด้อ
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอาเด้อค่ะ
เด้อจ้า
นึ่งประมาณ30 นาทีจ้าแล้วเราค่อยมาชิมกันได้อจ้าบัดนี้
ฝาปิด
มาซิมหมกหยวกจ้าหมกหยวกเสร็จแล้วจ้า จะมากินหมกหยวกจ้า
ใส่หมูสามชั้น
ใส่หมูสามชั้นกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆจ้าเมื่อกี้ข้าวเหนียวเหมือนข้าวเหนียวกึกๆร้อนๆจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆกึกๆแล้วกินย่ำปลากระป๋อง
ยกโบค่ะ
ไม่ได้
FC
มาว่ากินปลากระป๋องนะมา
ยกโบแล้วค่ะ
ที่หมกหยวกมันแซ่บละ แจกไป บ่ได้กินเป็น10 ปีแล้วนี่หมกหยวก
ชอบชอบ
บ่มีเวลาเฮ็ด ก็ดีเนาะ
มื้ออื่นยายแอดว่าเดี๋ยวไปจังหันพระวันพระ
ครับ มันพาเดี๋ยวไปวัดนำ
มันยังกินพอดี แซ่บหลาย
เอาสองหมกกินสิเบิดอีหลีเพิ่น
แซ่บได้ท้องหมกเบิด
อร่อย
สองหมกสิเบิดแล้วพี่น้อง เออ
สวดจานคือเบิดแล้วติ
แซ่บเลย แซ่บน้ำก็นัวพอดีไหม แซ่บ ก็ถือว่าแซ่บนะ
อ้วนคักๆแบบ กินข้าวหลายๆ โดนกินแค่นึงแซ่บ
อันนั้นบ่มีแบบ มันก็นัว
เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ
กินเจียงกะลัด
แบบว่าเหลือแต่หมู หยวกเบิดไม่แต่หมู
นัว
พอดีพอดีปรุงพอดี จ้าคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้เนาะจ้าเนาะถึกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ มื้อนี้ยายดวงก็ขอลาไปก่อนนะจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ บ๊ายบาย